มีอะไรที่แบบ กรณีพิพาทประมาณแบบเว็บไก่ไก่ทอดหรือว่าดูดน้ำอัดลมเสียงดังอะไรเงี้ยที่เรารู้สึกว่า กิน <laughs> มีฉันคนเดียวนั่นแหละที่เข้าใจแกเรื่องอะไรแบบนี้
คือพี่ว่าเรื่องอย่างนี้มันไม่น่ามีใครเข้าใจมันอะแบบว่าเขาว่า เติ้ลคนเราอะกินน้ำอารมณ์เสียงดังอะเราบอกว่าเอ้ยทำเสียงเบาๆได้ไหมแบบทำแบบดูดเบาๆให้มันเบาๆได้ปะไม่ได้เดี๋ยวมันต้องทำเบาอะ เออจะหันไปอย่างเงี้ยแล้วก็บอกอ้าว ทำไมมึงต้องทำให้ดังอะอย่างเงี้ย
<laughs> เอาดิ นี่คือนางคือในหมายว่านางดูดในที่ต่างๆเหรอหรือว่าในโรงหนังอ่ะถ้าในโรงหนังเนี่ยพี่เข้าใจว่าเอออย่าดังเดี๋ยวมันรบกวนชาวบ้าน
คือเหมือนนางก็ดูดในห้องแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยเติ้ล
อ๋อ
คือนางก็ดูดอย่างเงี้ยแล้วคือมันอ่ะเป็นพวกชอบเล่นหลอดคือมันไม่ตั้งใจให้มันดูดแต่มันจะเล่นให้แบบดูดขึ้นมาแบบเอาหลอดขึ้นมาบนผิวน้ำอย่างเงี้ยเติ้ล
อ่า อ่าอ่าอ่า
อย่างเงี้ย เออเราก็รู้สึกว่ามันจะซื้อทำไมอ่ะมันก็ปักลงไปมันก็ดูดมันก็ได้กินน้ำแล้วไหมอ่ะมันจะแบบ
อ่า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 
คืออะไร
เออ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 เข้าใจ
เออ ทำทำไมคือแบบว่าอยากรู้ว่าทำทำไมอ่ะคือทำเพื่ออะไรเนี่ย
เออแต่ว่ายิ่งเรายิ่ง ไปตำหนิติเตียนนางนางก็ยิ่งทำถูกไหม
แล้วก็จะแบบทำไมอะทำไมทำไมอย่างเงี้ยใส่แบบทำไมทำไมเราก็แบบ
น่าทุบเนาะน่าทุบเหมือนกันเนาะ
สุดท้ายก็เป็นว่าเขาโกรธเราด้วยนะ
อ่ะเหรอ
ใช่จบด้วยว่า เนี่ยทำไมต้องมาทำให้สั่งกันนู่นนี่นั่นแบบเป็น feel แบบโมโหแบบว่า ทำไมต้องมาแบบ เยอะใส่บอกเอ้า
อ่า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 
บอกว่า
บอกเขาจะเป็นตัวของตัวเองไม่ได้หรือไงถูกไหมเขาเป็นตัวของตัวเองไง
ใช่เขาบอกเออเขาเป็นตัวของตัวเองนะเขาจะทำอย่างเงี้ยเขาก็ถูกแล้วนี่ก็บอก ก็ไปอยู่คนเดียวเลยอย่างเงี้ย
<laughs> แล้วมีอะไรไหมที่เราทำแล้วรู้สึกว่าเขาไม่โอแล้วเขาก็ทนเราอย่างเงี้ยมีไหม
ที่เราทำหรือเขาทำนะ
เออที่หนูทำเพราะว่าอาจฝั่งนั้นเขาทำแล้วเราก็ต้องทนเขาแบบนี้ตลอดกาลไม่มีเปลี่ยนแปลงหนูบ้าง
ที่จริงหนูก็ทำหนูก็ทำเยอะหมายความว่า
<laughs> ชอบหลุดมาแล้วหนูก็ทำเขาเยอะเหมือนกัน
เยอะ
<laughs> มีสักหนึ่งขอสักหนึ่งแมตช์สักหนึ่งแมตช์หน่อย
คือบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยแบบ ไงเดีย คิดก่อน คือหนูชอบกวนประสาทเขา
อ่า
คือไม่ได้แบบว่านี่เลยนะไม่ได้แบบอยากทะเลาะด้วยอะไรเงี้ยคืออยากแกล้งคือแบบเป็น
เข้าใจ ชอบแกล้ง
feel ชอบแกล้งเป็นรู้ว่าแบบเขาขึ้นง่ายเขาแบบว่าเขาขี้โมโหอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยิ่งแบบ
อืมอืมอืม
ดีชอบ
ยิ่งใส่ไฟมีเรื่องอะไรที่แบบถ้าเป็นกินอ่ะทำเรื่องนี้ใส่มันนางจะเดือดดาลแน่ๆนางจะไปได้เบอร์สุดแน่ๆ
สะใจ
ที่พี่บอกมา
เรื่องรถ
อ่านางรักรถมาก
นางห่วงรถหมายความว่าคือนางเป็นเหมือนแบบ perfectionist นิดนึงอ่ะพี่เติ้ลหมายความว่ารถนางข้างนอกนะคือถ้าสมมติรถพี่อย่างเงี้ยโดนขูดนี่เล็กนิดหน่อยๆอะไรเงี้ยพี่รอแบบรวบทีเดียวไปเคลมประกันได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม พี่เข้าใจสามครั้งในวันเดียวนั้นนะพี่ พี่ยังมีชีวิตอยู่รอดได้อ่ะ <laughs> อันนั้นพี่ไม่ต้องอธิบายเลยอ่ะแล้วกินเป็นยังไง
กินมันจะแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะสมมติปุ่มแบบปุ่มในรถถลอกอย่างเงี้ยแบบปุ่มกดบวกลบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันมีความถลอกไม่ได้ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเลยเปลี่ยน
อืม
แล้วก็เปลี่ยนทำไมเราบอกเปลี่ยนทำไมคือก็ใช้จนจบไปเลยแล้วก็ขายไปเลยหมายความว่าถ้าสมมุติแบบแค่เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยไม่ต้องเปลี่ยน
อืม มันแค่นิดเดียวอืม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 
เออนางจะแบบเปลี่ยนต้องเปลี่ยนให้ได้นู่นนี่นั่นนั่นนู่นนี่
อืม
ที่ทะเลาะคือเรื่องสายชาร์จมั้งเราอะ ไปเสียเราไปเสียบสายชาร์จบนรถอะไรอย่างเงี้ยของเขาอะแล้วมันเราก็ดึงมันก็หัก แล้วเขาก็จะซ่อมให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
พี่ได้ดู clip นี้อยู่เขาบอกว่า หน้าที่ของหนูคือแค่การเสียบที่ชาร์จเท่านั้นทำไมถึงทำหัก
เออเขาบอกว่า
พี่พี่พี่พูดพี่พูด แต่ว่าสำหรับเรามันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตถูกไหม
เราก็ว่าเออมันก็หักก็หักไปสิเดี๋ยวก็ไปซื้อใหม่คือขับไปเนี่ยแวะ
เออ
อะไรแวะปั๊มก็ได้แล้วก็ลงไปซื้อเลย
ก็ซื้อเอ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 อ
เออ ไม่ได้ต้องซ่อมต้องอย่างงู้นต้องอย่างงี้สุดท้ายทำไงซื้อใหม่
<laughs> โอเค ก็เป็นความต่างที่ลงตัวพูดอย่างนี้ดีกว่า พี่ว่าคือต่างคนต่างไม่เหมือนแต่พอมาอยู่ด้วยกันแล้วเออมันก็คือเปรี้ยวหวานลงตัวเป๊ะอย่างนี้ดีกว่าเนาะโอเค3 ทุ่มแล้วจ้ะอีกครึ่งชั่วโมงจ้ะไปต่อนะจ๊ะ <laughs> แต่ได้เอา